อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จะรัตถะ ภิกขเว จาริกัง พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ อัตถายะ หิตายะ สุขายะ เทวมนุสสานัง เทเสถะ ภิกขเว ธัมมัง อาทิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณัง ปริโยสานะกัลยาณันติ ขอถวายความเคารพ ท่านพระครูสุวรรณเมธาภรณ์ ผู้เป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยพระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสดชื่นแจ่มใส และความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านทุกคน ณ โอกาสนี้ จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในวัสสูปกายิกกถา พรรณนาศาสนธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาคือความเชื่อ วิริยะคือความภาคเพียรแก่ท่านสาธุชน ผู้เป็นพุทธบริษัท เพื่อที่จะได้นำไปใช้ประกอบกิจ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัว แก่สังคม แก่ประเทศชาติ แก่พระศาสนาสืบต่อไปตามสมควรแก่เวลา วันนี้พวกเราทั้งหลายทราบกันดีว่าเป็นวันเข้าพรรษา หลังจากเมื่อวานนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชา วันนี้ก็เลยมาเป็นวันเข้าพรรษา เป็นอริยประเพณีอันดีงามของพวกเราทั้งหลาย ที่ได้เห็นปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของพวกเราเคยกระทำมาเช่นนี้ เกิดขึ้นมาก็เห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำแล้ว แล้วก็มาถึงยุคของพวกเรา พวกเราก็ทำดำเนินต่อไปเขาเรียกกันว่า อริยธรรมอันดีอันงาม ประเพณีอันดีอันงามของพวกเราชาวพุทธ ลูกหลานก็จะได้จดจำ อันนี้คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่มีคุณค่า สิ่งที่มีสาระกับพวกเรา ในเทศกาลอาสาฬหบูชา ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้เป็นวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 เป็นวันเข้าพรรษาของพระเจ้าพระสงฆ์ พวกเราในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทก็เลยมาส่งเสริมมาสนับสนุนมาให้กำลังใจกับพระเจ้าพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าของพวกเรา พระองค์ตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายบุคคลใดก็ตาม เพียงแต่ระลึกว่าสมณชีพราหมณ์ไม่มีเย้าไม่มีเรือน เราควรที่จะอนุเคราะห์แก่ท่าน ภิกษุทั้งหลาย หมู่บ้านใด ตำบลใด นิคมใด ไม่ว่าจะเป็นตระกูลใด เป็นหญิงก็ได้เป็นชายก็ตาม เพียงระลึกเท่านี้บุญก็เกิดขึ้นหาประมาณมิได้ ญาติโยมพุทธบริษัทระลึกถึงว่าพระเจ้าพระสงฆ์ไม่มีเย้าไม่มีเรือน ไม่มีการทำไร่ไถนา ไม่มีการหุงหาข้าวปลาอาหาร เพียงแต่เราระลึกแค่นี้บุญก็เกิดขึ้นหาประมาณมิได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัส จะป่วยกล่าวไปใหญ่เล่า เราทั้งหลายได้นำอาหารหวานคาว ขาธนิยะโภชนิยะของเคี้ยวของฉัน มาถวายแก่พระเจ้าประสงค์ในวันนี้ บุญนั้นย่อมเกิดขึ้นแก่พวกเรา โดยประการทั้งปวง นั่นแหละ วันนี้เราจึงมาเป็นผู้ที่ใจบุญอีกวันหนึ่ง หลังจากที่พวกเราใจบุญมาหลายวันหลายอาทิตย์หลายปีหลายเดือน แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกวันหนึ่งคือวันเข้าพรรษา พวกเรานี่เกิดมาจากพรหมนะญาติโยม ถึงได้เป็นมนุษย์ เมื่อก่อนเราเกิดมาจากชั้นนู่น อาภัสราพรหมนู่น มาเกิดอยู่บนเมืองมนุษย์ ศีลธรรมมันยังไม่เสื่อมทรามเท่าไหร่เมื่อยุคก่อนนู้น มีเทวดาจากชั้นพรหมลงมาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็คุยกันปรึกษาหารือกันว่า เราเป็นมนุษย์นี่เราควรจะสร้างพระพุทธรูปไว้ที่เมืองมนุษย์นี่สัก5 องค์ พระพุทธรูปนะ สร้างไว้สัก5 องค์แล้วก็ทำนายความเป็นไปของพระพุทธรูปแต่ละองค์แต่ละองค์นั้น คนโบราณสมัยก่อนมาเกิด สมัยก่อนทำนายทายทักไว้แม่นยำนะญาติโยมนะ พระพุทธรูปองค์แรกที่ พวกเทวดาจากสวรรค์ชั้นดุสิต มาจากอภัสราพรหมนะมาจากชั้นพรหม มาจากชั้นพรหมอาภัสราพรหมมาสร้างพระพุทธรูปไว้5 องค์บนเมืองมนุษย์นี้แล้วก็ทำนายแต่ละองค์แต่ละองค์ว่ามันจะเป็นไปยังไงวิถีชีวิตของคนวิถีชีวิตของมนุษย์วิถีชีวิตของผู้ที่อยู่อาศัยบนเมืองมนุษย์นี้ องค์แรกคือพระแก้ว องค์ที่สองคือพระทองคำ องค์ที่สามเป็นไม้แก่นจันทร์องค์ที่สี่เป็นพระทองเหลืององค์ที่ห้าเป็นพระหิน แต่ละยุคแต่ละสมัยนี้ก็แตกต่างกันเอ้าเริ่มต้นที่พระแก้ว พระแก้วมรกตบ้านเรามีไหมญาติโยมมีนะ พระแก้ว พระแก้วเกิดขึ้นที่ชุมชนใดตำบลใด หมู่บ้านนั้นตำบลนั้นจะอุดมสมบูรณ์ประเทศนั้นจะอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารเขียวชอุ่มฝนตกต้องตามฤดูกาล แต่คนโบราณทำนายไว้ว่า เสนาอำมาตย์จะทะเลาะกัน สงฆ์จะแตกความสามัคคีกัน นี่คนโบราณทำนายไว้ ต่อมาองค์ที่สองเป็นพระทองคำพระทองคำบ้านเราก็มีใช่ไหม พระทองคำเกิดขึ้นที่ไหนบ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารเขียวชอุ่มฝนตกต้องตามฤดูกาล แต่ประชาชนจะมีโรคภัยไข้เจ็บ องค์ที่สามเป็นไม้แก่นจันทร์ พระพุทธรูปไม้แก่นจันทร์เกิดขึ้นที่ไหนบ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาลแต่จะเกิดสงคราม สงครามนึกว่ามันหมดไปนะญาติโยมเนาะ มันยังมีอยู่ยังรบราฆ่าฟันกันอยู่กำลังจะรบกันอยู่ประเทศใกล้ๆเรานี่ อาตมาคิดว่าสงครามมันจะหมดไปจากโลกนี้แต่ที่ไหนได้เมื่อปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วก็เกิดสงครามอยู่ต่างประเทศ ใกล้ๆเราก็กำลังจะเกิดสงครามนี่เห็นไหม มันยังเกิดคนโบราณทำนายไว้แม่นเหมือนกัน อันที่สี่องค์ที่สี่คือ พระทองเหลือง เยอะแยะนะบ้านเรามีพระทองเหลืองบ้านเมือง เศรษฐกิจจะรุ่งเรือง แต่ ศีลธรรมนั้นจะเสื่อมทราม สังคมทุกวันนี้เมื่อก่อนเราไม่เคยได้ยินหรอกลูกฆ่าพ่อ ลูกฆ่าแม่ แต่ทุกวันนี้ได้ยินแล้วก็ได้ยินถี่ขึ้นถี่ขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเพราะอะไร เพราะเจริญรุ่งเรืองแต่เศรษฐกิจแต่จิตใจนั้นจะตกต่ำ เพราะฉะนั้นในวันเข้าพรรษา ในเทศกาลเข้าพรรษานี้ ผัวก็จงให้อภัยกับเมีย เมียก็จงให้อภัยกับผัว ลูกก็จงเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ แวะตรงนี้ก่อนอาตมายกลูก5ประเภทให้ท่านทั้งหลายฟังว่า 1 ลูกแก้ว ลูกแก้วคือลูกอะไร คือลูกแก้วตาดวงใจของพ่อของแม่ รักพ่อรักแม่เป็นอภิชาติบุตร ไม่เคยทำให้พ่อให้แม่ผิดหวังเขาเรียกว่าแก้วตาดวงใจของพ่อของแม่ อันนี้ลูกแก้ว ต่อมาเป็นลูกกะ กะอะไรญาติโยมกะตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วนตอบแทนท่านให้งามตามสมควรคนดีล้วนยึดมั่นกตัญญูนั่นอันนี้คือลูกกะลูกกะตัญญู ต่อมาลูกที่สามคือลูก กา กานี่จะเป็นลูกจะเป็นนิสัยขี้ลักขี้ขโมยญาติโยม ใครมีลูกกานี่จะเป็นลูกที่ขโมยเงินพ่อ ขโมยเงินแม่ บางครั้งเอาโฉนดที่ดินของแม่ไปจำนองไปจำนำโดยที่แม่ไม่รู้ก็มีอันนี้เขาเรียกว่าลูกกา เป็นลูกประเภทที่ไม่ดี ต่อมาลูกอะไรอีกลูกเกาะ เกาะพ่อเกาะแม่กินตั้งแต่อายุ2 ขวบ จนถึงบัดนี้ละ50 ปี60 ปียังเกาะพ่อเกาะแม่กินอยู่ อันนี้มีไหม มี วันดีคืนดีพาแม่เข้ากรงกรงอะไรญาติโยมกรงขัง แม่ก็ต้องไปเกาะลูกกรงน่ะเกาะลูกกรงเพราะอะไรเพราะความรักลูกเขาเรียกว่าลูกเกาะอันนี้ดีไหมไม่ดี เป็นอวชาตบุตร เป็นลูกที่ทำลายวงศาคณะวงศาวงทำลายวงตระกูลของพ่อของแม่ อันนี้เขาเรียกว่าลูกเกาะ อันสุดท้ายลูกคนที่ห้าคือลูกกล้วย กล้วยนี่เวลาหวีมันโผล่นะตัดเอาแต่หวีนะแต่แม่มันตาย นั่นเห็นไหมเขาเรียกว่าลูกทรพีลูกฆ่าพ่อลูกฆ่าแม่ดังนี้ก็มี พระพุทธรูปองค์สุดท้ายคือพระหิน พระหินอยู่ที่ไหน พระหยกอยู่ที่ไหน บ้านเมืองจะอุดมสมบูรณ์ ผู้คนจะมีศีลมีธรรม พูดกันภาษาเป็นภาษาดอกไม้ เป็นภาษาธรรม คนจะมีความสวยเท่ากัน คนจะมีความรวยเท่ากัน คนจะไม่แข่งแย่งแข่งขันกัน อันนี้เขาเรียกว่ายุคพระศรีอารย์ ยุคพระอริยเมตไตร ในวันเทศกาลเข้าพรรษานี้ พระพุทธเจ้าของเรากำหนดให้วันแรม 1 ค่ำเดือน 8 เป็นวันเข้าพรรษา สาเหตุที่เข้าพรรษาก็คือ เมื่อก่อนพวกฤาษีชีไพรนักบวชนอกศาสนา อัญญเดรัจฉี พวกนี้ก็เป็นนักบวชมาก่อนพระพุทธเจ้าของพวกเราจะเสด็จอุบัติ เขาบวชมาก่อนญาติโยม เมื่อถึงหน้าฝนเขาก็หยุดรอนแรมที่จะเดินทางไป เขาก็หยุดพักอยู่กับที่ แต่ศากยบุตรลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้ายังแรมรอนไปอยู่ในฤดูฝน ก็มีคนถาม มีคนสงสัยว่า เหตุไฉนหนอ ลูกศิษย์ตถาคต ทำไมไม่หยุดในฤดูฝน นกหนูปูปีกยังหยุดทำรวงทำรัง แต่ศากยะลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ทำไมยังเดินรอนแรมอยู่ ไปเหยียบย่ำข้าวในนาเขา ไปทำให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยต้องตายไป ทราบความถึงพระองค์ พระองค์ก็เลยตรัสบอกว่า ภิกษุทั้งหลาย ในฤดูฝนนี้เราอนุญาตให้อยู่จำพรรษา ภิกษุก็ถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พรรษามีเท่าไหร่ พระพุทธองค์ก็ตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระจันทร์เสวยฤกษ์อาสาฬหบูชาไป 1 วัน คือพรรษาแรก เมื่อพระจันทร์เสวยฤกษ์อาสาฬหบูชาไป 1 เดือน คือพรรษาที่สอง เรียกว่าพรรษามีสองอย่าง คือพรรษาแรกกับพรรษาหลัง พรรษาแรกคือวันนี้ พรรษาหลังก็จะเข้าอีกก็ได้อีก 1 เดือน คือพระจันทร์เสวยฤกษ์อาสาฬหบูชา พ้นไป 1 เดือน เรียกกันว่าพรรษาหลัง มีภิกษุ 30 รูปอีกแล้วทีนี้ ฉัพพัคคีย์ 30 รูป ถามว่ากับพวกกระผมนี่ไม่เข้าพรรษาได้ไหม ก็ถามดีนะ พระพุทธเจ้าว่าภิกษุใดไม่เข้าพรรษาไม่ได้ปรับเป็นอาบัติทุกกฏนั่น พระพุทธเจ้าว่าเมื่อถึงคราวจำพรรษาภิกษุต้องอยู่จำพรรษา ตลอดถ้วนไตรมาสนั้นกล่าวถึงอุบาสกคนหนึ่งชื่อว่าอุเทน คนนี้บำรุงพระพุทธศาสนาทนุบำรุงพระศาสนาดูแลพระเจ้าพระสงฆ์เป็นอย่างดีอยู่ที่แคว้นโกศล ได้ส่งคนนิมนต์มาพระพุทธเจ้า ส่งคนมานิมนต์พระพุทธเจ้า ให้ไปรับสังฆทาน หลังจากที่ตัวเองสร้างกุฏิวิหารเสร็จเรียบร้อย คนก็มา ก็ไปที่พระเชตวัน ไปเจอพระ ก็ถามว่าโยมมาอะไรโยมก็บอกว่าพระ อุบาสกอุเทนนี่นะ ส่งมาว่าให้มานิมนต์พระพุทธเจ้าเป็นประธานไปรับสังฆทานไปรับถวายกุฏิวิหารที่สร้างเสร็จ พระอยู่ในเวฬุวันนะอยู่ในเวฬุวัน ก็เลยบอกว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าในช่วงพรรษานี้ไปไม่ได้ ให้โยมเอาพระแถวนั้นได้ไหมแถวแคว้นโกศลนั่นน่ะ ก็ทราบข่าวถึงอุบาสกเศรษฐีชื่อว่าอุเทนนี้ ทราบข่าวว่าเราก็คนหนึ่งเหมือนกันที่บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่ แต่เหตุไฉนไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาพระพุทธเจ้าถึงไม่มา ก็เลยทราบความถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสบอกว่า ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้สัตตาหกรณียะไปได้ด้วยเหตุสี่ประการดังนี้คือ 1 เมื่อมีทายกทายิกานิมนต์ให้ไปแสดงธรรมไปได้ ทายกทายิกานิมนต์ให้ไปฉันภัตตาหารไปได้ 2. บรรพชิต เพื่อนสหธรรมิก อยากจะสึก สิกขา มานาภิกษุณีอยากจะสึกให้ไประงับเหตุนั้นได้ 3. เมื่อมีพ่อแม่ ป่วย หรือว่าเพื่อนสหธรรมิกป่วยก็อนุญาตให้ไปได้แต่ต้องมีคนมานิมนต์และก็ไม่เกิน7 ราตรี อันสุดท้ายคือข้อที่4คือ เมื่อสร้างกุฏิวิหารเสร็จเรียบร้อย หรือยังไม่เสร็จเรียบร้อยมีคนมาบอกว่าให้ไปดูแลกุฏิวิหารให้ไปจัดการอย่างนั้นจัดการอย่างนี้อันนี้ก็อนุญาตให้ไปได้แต่ต้องมาได้ ไม่เกิน 7 ราตรี นั้นแหละญาติโยม ไม่ต้องสงสัยว่าเวลาเข้าพรรษาพระทำไมไปได้อย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อมีเหตุดังที่อาตมาภาพได้กล่าวมาในเบื้องต้นนั้นก็สามารถที่จะไปได้ วันนี้พวกเราทั้งหลาย ได้นำข้าวปลาอาหาร ได้มาแสดงความว่าแสดงความเป็นพุทธบริษัท <coughs> ด้วยการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา นับว่าเป็นสิ่งที่มีค่า เป็นสิ่งที่มีประโยชน์แก่ตนเอง สิ่งเหล่านี้เป็นอริยธรรม เป็นประเพณีอันดีอันงามของพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราได้เคยกระทำมา เราก็รักษาสิ่งเหล่านี้ไว้สืบสืบไป สมดังพระบาลีที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมา ยกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่า จรัตถ ภิกขเว จาริกัง พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ เป็นอาทิ แปลความว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเที่ยวไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่หมู่ชน เพื่ออนุเคราะห์แก่โลก เพื่อเกื้อกูลและเพื่อความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลาย เธอจงแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น อันงามในท่ามกลาง อันงามในที่สุดเถิด นี้คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่าภิกษุทั้งหลาย เมื่อออกพรรษาเสร็จให้เธอจาริกไป เพื่อเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่โลก แก่สังคม แก่หมู่ทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลาย ให้ไปแสดงธรรม ส่งพระสาวกชุดแรกไป 60 องค์ ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น แม้บางรูปบางองค์ไม่ต้องเทศน์ก็ได้ ไม่ต้องเทศน์ก็ถือว่าเป็นการเผยแผ่เหมือนกัน พระสารีบุตรเมื่อก่อนอยู่กับพระโมคคัลลาเป็นเพื่อนกัน ไปเห็นพระอัสสชิ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เห็นกิริยาท่าทางอันงดงาม จะคู้จะเหยียด จะเคลื่อนจะไหวก็งดงาม สารีบุตรติดตามไปถึงวัด ถามพระอัสสชิว่า ท่านเป็นใคร ศาสดาของท่านเป็นใคร อินทรีย์ของท่านทำไมถึงผ่องใส ใครเป็นศาสดาของท่าน ท่านแสดงธรรมให้ผมฟังหน่อยเถิด นี่พระอัสสชิแสดงธรรมไม่เก่ง พระอัสสชิบอกว่าอาตมาเป็นลูกศิษย์ของพระตถาคต อาตมาเป็นพระใหม่ แสดงธรรมไม่ได้ แสดงธรรมไม่เก่ง อาตมาจะพูดย่อๆก็แล้วกัน พระอัสสชิก็เลยพูดธรรมสั้นๆว่า ธรรมใดเกิดแต่เหตุ ย่อมดับเพราะเหตุนั้น เช่นเดียวกัน เชกเช่นกัน จากนั้น พระสารีบุตรบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ในขณะที่ฟังธรรมของพระอัสสชิ เพราะอะไร ธรรมะสั้นๆ แต่การเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ต้องเทศน์เป็นก็ได้ เพียงแต่กิริยาอาการให้เรียกว่ามีจริยาวัตรอันงดงาม อันนี้ก็เป็นที่น่าเลื่อมใสของสาธุชน เป็นการเผยแผ่อีกประการหนึ่งเช่นกัน เทศนาปริโยสาเน ในการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอให้พวกเราทั้งหลาย ได้ทำจิตทำใจให้เป็นผู้มีเมตตาปราณี